สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยครับ ก็ วันนี้ จะ มาทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมเกี่ยวกับการเก็บถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ ที่บ้านเพื่อนๆมีปัญหาแบบนี้ไหมครับเวลาที่เรา ซื้ออาหารตามตลาดหรือร้านค้าบางที่นะครับที่เขาให้ถุงพลาสติกแบบนี้นะครับถุงเราเรียกกันว่าถุงก๊อบแก๊ปเนาะ ก็มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะที่เราต้องใช้นะครับแต่ เพื่อเป็นการ รักโลกเนาะเราก็จะเก็บ เอาไว้กับเรานะครับใช้เป็น reuse ให้นานที่สุดนะครับก่อนที่เราจะ ทิ้งไปเนาะ ก็ บางทีเราซื้อของซื้ออะไรมาหลายๆครั้งนะครับ ก็จะถุงพลาสติกก็จะกองท่วม บางครั้งผมก็ใส่เป็นในถุงเดียวอย่างนี้นะครับแล้วมันทำให้เปลืองพื้นที่ใน การจัดเก็บแล้วก็ไม่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เลย จะมา บอกวิธีการเก็บนะครับวิธีการพับถุง พลาสติก ก๊อบแก๊ปนะครับ ที่เกิดจากการเราซื้อมาจากตลาดเนาะโอเคเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับก่อนไปรับชมไงก็ฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปด้วยนะครับโอเคครับไปรับชมกันครับวิธีการเก็บก็ง่ายๆนะครับ ก็ถ้ามันเยอะ อาจจะเสียเวลานิดนึงตอนแรกนะครับแต่ถ้า ในครั้งต่อไปที่เราซื้อ อาหารแล้วก็ได้ถุงมาเนี่ยเราก็พับเลยเนี่ยมันก็จะไม่เสียเวลาเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาพับ ให้ชมนะครับ โอเคครับเริ่มแรกเราก็มาจัด ถุงพลาสติกนะครับ อย่างนี้ ให้มันเรียบๆนะครับ แล้วก็พับเข้าไปนะครับ พับเข้าไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็รีดสักหน่อยเพื่อไล่อากาศนะครับแล้วเราก็พับ เข้าไปลักษณะนี้ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาปลายนะครับ ยัดเข้าไปนะฮะ ลักษณะนี้ นะครับ อันนี้ก็ แลดูจะเรียบร้อยนะครับเวลาที่เราใช้งานก็สามารถดึงไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็หาภาชนะมา ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ พับได้หมดนะครับทุกขนาดนะครับทุกขนาดทุก ถุงหูหิ้วแบบนี้นะครับ ได้ทุกขนาดเลยนะครับ พับเข้าไปนะครับ รีด เวลาที่เราจะไปซื้อของซื้ออะไรนะครับเราก็สามารถพกพาไปแบบนี้ใส่กระเป๋าไปนะครับ ได้นะครับเราก็ไม่ต้องไป ขอถุงจากแม่ค้าเพิ่มเนาะ ตอนนี้ก็ <coughs> หลายๆห้างหลายๆ เกือบจะทุกห้างแล้วนะครับตอนนี้เขาก็รณรงค์ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกเนาะเพราะว่ามัน กว่าจะ ย่อยสลายนะครับมันก็ใช้เวลา หลายร้อยปีทีเดียวนะครับสำหรับพลาสติกนะครับ ก็ ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับเราก็ เอาไว้กับเรานะครับใช้ให้มันคุ้มค่านะครับ ก่อนที่จะนำทิ้งไปเนาะก่อนจะไปทำลายนะครับ จะเล็กจะใหญ่ก็ได้หมด อันนี้เป็นถุงแบบยาวนะครับเดี๋ยวจะลองพับดูได้ไหม ก็ได้เหมือนกันแหละนะฮะได้เหมือนกัน ก็พับด้านก้นถุงเข้าไปนะครับ เพราะจะได้ไล่ อากาศไปด้วยนะครับ มันจะได้เรียบนะอันนี้ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็ก มันจะอาจจะเสียเวลาในตอนแรกนะครับที่เราพับเก็บนะครับแต่ถ้า เรา อย่างที่บอกนะครับเราซื้ออาหารมานะครับเราก็พับเก็บทีละใบเลยนะครับ มันก็จะไม่เสียเวลาเนี่ย ถ้าเรามันเก็บไปเยอะแล้วมาพับเนี่ยมันจะเสียเวลานะครับ เล็กๆก็จะพับยากนิดนึงแต่ก็พับได้นะครับ นี่ครับ ก็ ต่างประเทศเขาน่าจะ เลิกใช้ถุงพลาสติกแล้วเนาะผมดู ในหนังฝรั่งเนี่ยเขาก็จะใช้อะไรนะเป็น ถุงกระดาษนะครับถุงกระดาษนี่ก็จะย่อยสลายได้ รวดเร็วเนาะ นะครับไปเอาด้านปลายนี้ยัดเข้าไป ทำให้มันแน่นหนานะ เดี๋ยวให้ชมอีก สักใบหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะพับให้หมดเลยนะฮะแล้วก็มาดู ตอนเสร็จอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ จะพับช้าๆนะครับก็จัดระเบียบนิดนึงถุงนะครับ ทำให้มันเรียบ เรียบพับเข้าไปแบ่งส่วนให้มันพอดีนะครับ จากกี่ส่วนก็แล้วแต่ขนาดความกว้างของถุงนะครับ รีดไปทางด้านปากถุงนะครับ พับด้านก้นเข้าไปนะก้นถุงนะครับพับเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ จนสุด จนถึง ปากถุงนะครับแล้วเราก็ ยัดเข้าไป เนี่ยครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพับให้ดูถุงครับ อันนี้ถุงเล็กนะครับ รีดไล่อากาศออกให้หมดนะครับ เล็กก็จะพับยากนิดหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวพับให้หมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาชมตอน จบอีกทีครับก็เรียบร้อยครับนี่ครับ พับมาแล้วเราก็จะไม่เปลืองเนื้อที่นะ เก็บไป ใช้งานในครั้งต่อไปนะครับ นะก็พยายามที่จะไม่ทิ้งนะครับ นะเมื่อเอามาเป็น reuse ได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆถ้าคลิปนี้ดีประโยชน์ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย